ครับ ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับเนาะ เอ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าครับ เป็นวันที่ 6 เดือนสิงหาคม 2567 นะครับ มื้อนี้มาพ้อกันกะตรงกับวันอังคารนะครับเนาะ ขึ้น 2 ค่ำเดือน 9 ครับ เฮาก็สิมาแนวทางฮานอยกันคือเก่าครับ มื้อนี้มีแต่นอยอย่างเดียวนะครับ วันอังคารนะครับเนาะ เอา แนวทางมื้อนี้ครับ แนวทางมื้อนี้ครับ สายวิ่งสายรูดนะครับเด้อ สายวิ่งสายรูดครับ ให้กันไปทาง 9 นะครับ มื้อนี้ครับ 9 ครับ 9 เอา สองตัวครับ จับคู่มาให้เก่าครับ ได้แก่ 43 ครับ 43 24 ครับ 24 78 ครับ 78 95 ครับ 95 99 ครับ 99 90 ครับ 90 นะครับ เอา สามตัวครับ สามตัวก็ให้กันไปทาง 895 นะครับเด้อ 895 แล้วก็ 190 ครับ 190 เนาะ เอา ตัวเด่นตัวเด็ดครับ ตัวเด่นตัวเด็ดประจำมื้อมื้อนี้ก็ให้ไปทาง 24 นะครับเด้อ 24 95 ครับ 95 แล้วก็ 90 เนาะครับเนาะ ตัวเด่นสามตัวก็ให้กันไปทาง 895 ครับ 895 นะ หรือจะผู้ใดพิจารณาสองตัวคือ 89 เนาะครับ เอาลองพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะ อ่ะ นี่ก็เป็นแนวทางสูตรคำนวณครับ ผู้ใดมักก็จัดครับ ผู้ใดขัดก็ผ่านนะครับ คลิปนี้ย้ำคือเก่าครับ บ่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับ ให้มันแค่เป็นแนวทางเท่านั้นครับ เอา มื้อนี้ก็ให้โชคให้หมานครับ มาเร็วไปเร็วจักหน่อยนะครับเนาะ เน้นๆ เนื้อๆ ครับผม โชคดีสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ